พระครูบุญสิริวัฒน์สิกขกาโม หรือหลวงปู่บุญมี เจ้าอาวาสวัดชีแวะ ตำบลงิ้วราย อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ดำริที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน และสืบสานพระพุทธศาสนาสืบไป ซึ่งวัดชีแวะเป็นวัดเก่าโบราณ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย มีโบสถ์มหาอุดเก่าแก่ ที่อยากบูรณะให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษา จึงต้องการสร้างพระประธาน โดยให้ชื่อว่าพระพุทธชัยวัฒน์มหามงคล โอกาสนี้จึงเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบุญสร้างถวายเป็นพุทธบูชา และได้มาท่องเที่ยวเรียนรู้ในสถานที่สปายะแห่งนี้ด้วยกัน
อยากจะสร้างพระใหญ่นะสักองค์หนึ่งไว้ให้เป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไปไว้ให้ญาติโยมสาธุชนเขาได้กราบไหว้กันสร้างขนาด ยี่สิบสอง เมตรอาจจะโยมปางปฐมเทศนาจะโยมถ้าญาติโยมไม่สะดวกในเรื่องปัจจัยอะไรก็มีวัสดุก่อสร้างอะไรหินปูนทรายอะไรเนาะก็มาบริจาคให้ก็คงจะไม่เป็นไรจ้ะก็ถือว่าเป็นบุญพอที่จะช่วยกันได้เนาะพุทธศาสนิกช่วยกันร่วมกัน